มื้อนี้น้ำลดเนาะค่ะเนาะ น้ำลดหลายหลายยายสิมา พาส่องดูปลาเนาะค่ะว่ายัง มีมา บ่เนาะค่ะ โอ้ย มีอยู่ตัวนั้นน่ะ มีอยู่เนาะค่ะเนาะแต่บ่หลาย อืมมาเป็นคู่ๆมาบ่หลายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ บ่คือ พอน้ำว้ายนี่เนาะค่ะ อ่าสามสี่ตัว นี่ค่ะ บ่หลายคือมื้อนั้น น้ำลดปลาก็สิมาน้อย บ่หลายคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนั้นเป็นฝูง เป็นหมื่นๆตัว ค่ะใกล้ลอยกระทงน้ำก็สิลดเนาะค่ะเนาะ อันนี้โอ้นี่สามตัวเนาะค่ะ ปกติสิเห็นโอ้ย กลุ่มละห้าสิบหกสิบกลุ่มละร้อย อันนี้สี่ตัวขึ้นมาอีกอันหนึ่งตัวเนาะค่ะเนาะ โอ้ก็พอได้เห็นอยู่ค่ะแต่ก็น้อยกว่าเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวนี้แปลกเนาะค่ะเนาะ ใกล้สิลอยกระทงน้ำลดเนาะค่ะ ก่อนลอยกระทงน้ำเต็มคลองเนาะค่ะเนาะ อืมจ้ะ อยู่ริม นู้นก็มีอยู่แต่แต่บ่หนาแน่นคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะกลุ่มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นเพิ่นไปนำน้ำเนาะค่ะเนาะ น้ำมาเพิ่นก็ไปนำน้ำ นี่ค่ะ มื้อนั้นลูกๆเพิ่นหลายหลายเนาะค่ะ อันนี้รุ่นกลางๆเนาะค่ะเนาะ อืม ยามน้ำ หนุนเข้ามาเพิ่นก็มานำน้ำ มื้อนี้ก็แดดดีดีเนาะค่ะเนาะ น่ะจ้ะ บรรยากาศ ใกล้เที่ยงเนาะค่ะเนาะ ยายก็มาซ่อมเบิ่งปลาอีก ก็มีพอได้เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่บ่หลายส่ำน้ำทะเลหนุนเข้ามาเนาะค่ะ นั่นจ้ะ บรรยากาศ ใกล้ๆเที่ยงเนาะค่ะ คลองธรรมชาติ ข้างบ้านยายลีเนาะค่ะสุดลูกหูลูกตา ค่ะ ต้นไม้ใบหญ้าเนาะค่ะเนาะนั่นต้นจากเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ต้นโพธิ์ทะเลต้นจากเนาะค่ะเนาะ เงาะป่าเนาะค่ะเนาะเต็ม เขียวงามเนาะค่ะ นี่ค่ะยายเห็นอีกกลุ่มหนึ่งยายสิแพนกล้องพา พี่ๆมาชมกันเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นเห็นยายเพิ่นก็ผุบลงเนาะค่ะแต่ว่าอยู่ใต้น้ำนี่หลายอยู่เด้ค่ะ อืม บอมบอมบอมอยู่เนาะค่ะเล่นน้ำ เพิ่นเห็นยายเพิ่นก็พุบลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มา มาแถวนี้ บ่ได้มาเป็นฝูงเนาะค่ะเนาะ นู่นมองเห็น ดำดำอยู่ใต้น้ำพู้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้ำลงเนาะค่ะ น้ำลง ถ้าน้ำไปทางซ้ายมือยายลีนี่ น้ำลงเนาะค่ะเนาะ โอ้ อันนี้ลูกเพิ่นก็มีอยู่ มื้อนี้ลูกเพิ่นก็มาอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลูกเพิ่น ตัวน้อยน้อยนี่ก็มีอยู่ แต่ แต่บ่หนาแน่นเนาะค่ะเนาะ พอน้ำลงเพิ่นก็ไปนำน้ำเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ยี่สิบห้าแล้วเนาะค่ะเนาะ ยี่สิบห้า โอ้ อันนี้มาอีกฝูงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นประปราย นี่ค่ะ อีกฝูงหนึ่งอ่ะ เพิ่นก็สิกำลังสิไปกับน้ำเนาะค่ะ น้ำเริ่มลงแล้วค่ะ น้ำแห้ง น้ำบ่หลายคือเก่าค่ะ คันน้ำหลายเพิ่นก็มากันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย แสงก็เข้าตายาย สิจับภาพเพิ่นจักหน่อย เอาไปแล้ว มาฮอดนี่เห็นยายผัด ดำน้ำไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ว้าว นั่นจ้ะ นั่นจ้ะ อู้ ตัวนี้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ใหญ่ค่ะตัวนี้ นั่นจ้ะ อยู่เดียวๆ ตัวนี้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ หากินไล่น้ำบ่เนาะค่ะ เนี่ย ดำลงไปแล้ว เจอยายเนาะค่ะเนาะ นู่นค่ะ เลยยายไปพุ่น มื้อนี้ก็บ่ได้มีคนมาหาปลาเนาะค่ะเนาะ วันอาทิตย์พู้นล่ะจ้ะ คนสิมาหาหลาย คันขึ้นมาก็ยังสิว้าย เสร็จคนหาปลาเนาะค่ะเนาะ นู่นฝั่งนี่ก็สุดลูกหูลูกตาละคลองบ้านยายเนาะค่ะเนาะ อ่า เป็นคลองน้อยๆค่ะ หญ้าก็เริ่ม ตายเนาะค่ะเนาะ เพราะเริ่มแล้งล่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ มาประปรายค่ะ สิไปนำน้ำเบิดแล้ว นี่ลูกเพิ่น ลูกก็ยังหัวลิ่มๆอยู่นี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ยังอยู่อยู่เนาะค่ะเนาะ อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ละ แม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ คอยอยู่เคียงข้างลูกเนาะค่ะ น้ำลงน้ำก็สิขุ่นแน่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ เหลือหน่อยลงเนาะค่ะ ปลาก็สิไปกับน้ำมานำน้ำเนาะค่ะเนาะ อืม ตัวน้อยๆก็ <laughs> พี่ข้างบ้านก็คุยกัน อู้ พุ่นน่ะ ดำขมึมคอยดูแลลูกอยู่เนาะค่ะ อืม ค่ะ อืมจ้ะ กลุ่มน้อยเนาะค่ะ ไปนำน้ำเบิดแล้ว น้ำไหลไปทางซ้ายมือพู้นแล้ว ลงทางคลองใหญ่พู้นเนาะค่ะเนาะ คลองหน้าวัดพู้นล่ะจ้ะ หน้าวัดใหญ่บางปะกดนั่นค่ะ ในอีกกลุ่มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีเศษขยะแหน่เนาะค่ะในคลอง ก็ธรรมดาเนาะค่ะ นี่ค่ะดำๆอยู่นี่ค่ะ คันเพิ่นมาฮอดนี่ยายแพนกล้องไป เพิ่นเห็นยายเพิ่นก็สิดำลงในน้ำ เพิ่นก็ย้านยายคือว่าล่ะเนาะ เนี่ยไปล่ะค่ะ บ่ทันซ้ำ <laughs> โอ้ เนาะค่ะเนาะ ไปนำน้ำเบิดแล้ว โอ้ย ปลาช่อนก็มาสุ่มกินคือเก่า ปลาช่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ อืม ปลาใหญ่กินปลาน้อย ก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ว่าซั่นก็สิล้นค่ะ นั่นน่ะจ้ะ มื้อนี้รุ่นใหญ่หลายกว่าเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะจ้ะ รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็มีให้เห็น นี่ค่ะ มาอีกเนาะค่ะเนาะ อืม นี่ค่ะ พอเห็นยายมันก็สิดำลงเด้อค่ะ แสงก็เข้าตายายเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ จั่งหั้นเป็นสิบพู้นน่ะค่ะ พอเห็นยายมันก็ดำลงเนาะค่ะ โอ้ย พาชมธรรมชาติอย่าเพิ่งเบื่อเด้อค่ะเด้อ อันยายออนซอนเนาะ บ้านยายอยู่ข้างคลองเนาะค่ะ ยายก็มานั่งเบิ่งปลาอยู่เบิดมื้อบ่เป็นอันเฮ็ดหยังดอกจ้ะ สิเฮ็ดกับข้าวกินก็บ่ได้เฮ็ดดอกจ้ะ มาหานั่งเบิ่งแต่ปลานี่ล่ะ ออนซอนหลายเนาะค่ะเนาะ อืม นี่ค่ะ เพราะมันเป็นปลาธรรมชาติเนาะค่ะ นี่หลบไปอีกล่ะ อืม นี่ค่ะ นี่อยู่ตรงหน้ายายเลยนี่ ตัวใหญ่เลยค่ะ มันเป็นปลาธรรมชาติเนาะค่ะ ยายเห็นยายก็ออนซอนเนาะค่ะ นั่งอยู่ข้างคลองอากาศก็ดีดีเด้อค่ะ ลมหนาวก็เอื้อยๆมาล่ะเนาะค่ะเนาะ อืมจ้ะ ก็สิห่างๆกันเนาะค่ะ มาเดี่ยวๆก็มีเนาะค่ะ มา มาเป็นคู่ก็มีเนาะค่ะเนาะ จ้ะ อืม พู้น ดำๆขมึมอยู่ใต้น้ำพู้นเนาะค่ะ โอ้ ตรงนี้หลายค่ะ ตรงตอไม้นี่ ตรงตอไม้นี่หลายเนาะค่ะ โน่นค่ะ เพิ่นก็ว่ายแบบสบายใจเนาะบ่มีคนมากวนใจเพิ่น เอ้า ลงไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้น้ำจะขุ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะน้ำเริ่มลงเนาะค่ะ เอ้า ปลาก็ได้ศัลยกรรมอยู่บ่น้อ ว้าย นี่ตัวนี้ก็ยังอยู่เนาะค่ะเนาะ ปลาคือสิบ่ได้ศัลยกรรมดอกเนาะค่ะ คุณแม่คุณลูกเพิ่นคุยกัน สวยธรรมชาติโน่นค่ะ โน่นอีกโน่นอีก ค่ะ ยายก็ ออนซอนปลาเนาะค่ะเนาะผู้ใดเพิ่นมีบ่อเลี้ยงเพิ่นก็สิธรรมดาเนาะค่ะ ยายมาเห็นอันนี้ถ้าบ่อเลี้ยงมันเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคลองธรรมชาตินี่เห็นแล้ว ก็ตื่นตาตื่นใจเด้อค่ะเนาะ เพิ่นลอยขึ้นมาให้เห็นนี่ค่ะอยู่ใต้น้ำนี่หลายหลายเด้อค่ะแต่ว่าน้ำขุ่นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ มันอ่าบ่คือ สองมื้อก่อนน้ำ น้ำ ทะเลหนุนเนาะค่ะน้ำหลายหลายเนาะค่ะก็สิใส เห็นโตปลาโอ้ย พี่น้องจ๋าอันนี้กลุ่มใหญ่ค่ะกลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ ไสล่ะ ว้าว ไสล่ะกล้องยายแพนไปไสล่ะ นี่กลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ว้ายพุ่นอีกพุ่นอีกค่ะ พุ่นค่ะ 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 ว้าย ลอยเต็มเลยเนาะค่ะ ยายเลยอยากไปเป็นปลา ไปว่ายเล่นนำเพิ่น อะปึด ยายสิยืนนิ่งๆเนาะค่ะเนาะ จั่งสิได้ภาพงามๆมาเดี่ยวก็มาเป็นเนาะนี่ มาเดี่ยวก็มาเป็น ลงไปล่ะ เพิ่นมองเห็นยายลี เพิ่นก็ลงไป อันนี้ตรงไม้นี่ ตรงไม้นี่ก็ นี่จ้ะ เอาลงไปแล้วบ่ ปาด อะปอดอะปอดอะปอด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ลงไปละลงไปละ เห็นยายได้จังลงไปฮะ บ่ได้ภาพงามๆซ้ำ แสงเข้าตาเนาะค่ะเนาะ ว่าสิเอาภาพงามๆก็มอง มองด้วยตาเปล่าเห็นอยู่ แต่ว่าเวลาแพนกล้องไปนี่ติแสงมันเข้าตา ก็บ่เห็น นั่นอีกกลุ่มหนึ่งพี่ๆจ๋า เป็นเงาๆอยู่น่ะ จักเป็นผ้าหยัง มาให้พี่ๆมึงดอกแต่มือละมือ มาฮอดนี่ล่ะค่ะ มาฮอดนี่แล้ว นี่ล่ะยืนเฝ้าคลองเลยยายลีน่ะ ยืนเฝ้าคลองเบิ่งปลาโดยตรงเลย พุ่นน่ะ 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 คันแม่นบ่อเลี้ยงปลามันก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันคลองธรรมชาติ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อค่ะเด้อ ซอยเบิ่งปลากับยายลีแหน่จ้า ไปไสล่ะ โอ้ ไปฮอดพู้นล่ะ พู้น เอ้า พี่วรนุชมาอีกล่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งพี่วรนุช เพิ่นมาซุ่มกินปลา เพิ่นสิโผล่อยู่ไสพี่วรนุช นี่ ถ้าจั่งซี้พี่วรนุชมา นี่เพิ่นย่างในน้ำ ปึ๊บ เพิ่นเห็นปลาปั๊บเพิ่นสิโผล่หัวเลยเนาะค่ะ โอ้ย หลบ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 ลูกหลบ พี่วรนุชอยู่ข้างล่างนั่น หลบเด้อหลบเด้อ ระวังพี่วรนุชระวัง เพิ่นย่างอยู่ในน้ำ มาหาจับปลากิน พี่วรนุชก็ได้ หลบเด้อลูกหลบเด้อ พี่วรนุชมาเห็นบ่นั่น เป็นฟองน้ำ เป็นทางมาน่ะลูก พี่วรนุชน่ะ อืม จักหน่อยก็โผล่หัวมา งับพวกหนูเท่านั้นแหล้ว บ่ขึ้นบ่ขึ้น บ่ได้จังหวะเพิ่น เพิ่นก็เลยบ่ขึ้นเนาะ พี่วรนุช